สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LeoNer Cat Gaming ครับ <coughs> วันนี้เราอยู่เกม Football City Start นะครับเอาวันนี้เราจะมานะครับแข่งกับ เอ ไอ เอ้ยกดผิด นะครับวันนี้เราจะมาฝึกซ้อมกับ เอ ไอ นะครับ เออเราจะเลือกด่านนะครับ ด่านที่สนใจนะ ด่านที่น่าสนใจนะ นั่นก็คืออะไรเนี่ย สยามนะครับ สยามนี่โอ้โหแบบประเทศไทยนี่สุดยอดมากครับ อ่ะ มาเราจะมาเล่นกันนะ มาเลยครับ เอาแล้ว คนคนภาคเชิญหลงครับ เฮ้ย come on นี่นาย คนนายส่งไม่ได้เรื่องเลยนายเอ้ย นั่นเนี่ยโดนแหละมา เฮ้ย ส่งมานาย คนป่าคนังคนังครับ มาจากคนังยูไนเต็ดครับ เราต้องยิงอย่างนี้ครับ นี่ครับ เข้าไปแล้ว เป็นอะไรที่ง่ายครับ อืม สุดยอดครับ ไม่มีปัญหาครับ แข่งกับ เอ ไอ ธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาครับ วิ่งขึ้นหน้ามาแล้วครับ LeoNer ครับ มาแล้ว มาคนังคนังคนังมึงส่งยังไงของมึงเนี่ย เอ้ย เอ้ย มามา เอ้า ส่ง ส่งไม่ได้เรื่องเลย มีทักษะการส่งบอลบ้างไหมเนี่ย นี่ครับ วิธีการยิงของเรานะครับ เราต้องยิงอย่างนี้ครับ สัตว์ เมื่อกี้เขาพูดว่า สัตว์นะ ไม่ใช่ สัตว์นะ <laughs> มา ส่งมานาย นาย นาย มาแล้ว มาแล้ว เลี้ยงหลบเข้าไปแล้ว ไม่ยิงไม่เข้า แค่นี้ยิงไม่เข้าอะไรของมันวะ ดูครับ ดูผมยิงครับ นี่ครับ ยิงไปชนเสานะครับ คงผิดหวังน่าดูครับ ไม่เป็นไรครับ เราเอาใหม่ครับ ยังมีโอกาสอยู่ มอ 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 อ๋อ แล้วกูส่งกลับไปให้เขาทำไมวะนะ มาแล้ว เอาแล้ว ไป เลี้ยงไปแล้ว เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไม่ได้ เอาเลี้ยงมา เอามาดิ ไอ้เหี้ย เอา ทำท่าไม่ตายกดอะไรวะ อ๋อ เอาแล้ว นี่ ลูกเตะพลังไฟ อ้าว ยิงไม่เข้าอีก โอ้ อะไรของมันวะ เนี่ยครับ ทักษะการเล่นบอลนะครับ เข้า สามศูนย์ละ เป็นอะไรที่ง่ายดายมากครับ เอาโดน เอาละ Come on come on come on ขนังขนังขนัง โอ้ อะไรของมึงเนี่ย มานี่ โอ้อะไรของมึงเนี่ยเด็กเผือก เด็กเผือก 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 เด็กเผือกมาให้กู <laughs> ถ้าไม่กด N มันจะไม่ส่งนะ กด N นี่เพื่อเป็นการเลือกเรียกนะ เรียกบอล เรียกบอลจากคู่จากพวกของเรานะ ไปแล้ว ไปแล้ว ดูท่ายิงของผมครับ เอาแล้วครับ ส่งให้โกสักงั้น ไม่เป็นไรครับ คนแม่งเชียร์อยู่ตรงไหนวะ เออ เออ มาดิ มา มาเร็วขนังขนังมาแล้วครับขนังขนัง อืม ทำไมผมยิงได้กากขนาดนี้เนี่ย Come on Come on Come on ขอสวยๆลูกนึง นี่ โอ้โห ลูกสุดท้าย สุดยอดครับลูกสุดท้าย อ่าจบซะแล้ว อ๋อ ขนาดหลับตาเล่นนะเนี่ยหลับตาเล่นคุย ลืมตาสว่างโล่อยู่เนี่ย หลับตาเล่นตรงไหนวะ อ่ะ เราจะมาอีกด่านหนึ่งนะ นั่นคือ เอ่อ ด่านสนามหญ้า เราจะด่านสนามหญ้านะ อีกด่านหนึ่งนะครับเอาแล้วครับ ตอนนี้ มาแล้วครับ ได้ไอ้เผือกได้มาแล้วครับโอ้โหถูกแย่งมาจากไอ้เผือกอีกคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับเลียวเนอร์ได้ไปแล้ว เลี้ยงไปครับ ใช้สปินครับทักษะยิงยิง นี่ครับ มาถึงไม่กี่ไม่กี่วิยิงเข้าไปแล้ว เอาแล้วครับเลียวเนอร์ตอนนี้ยิงเข้าไปแล้วนะครับ เอาละตอนนี้ไอ้เผือกทั้งสามคนนะครับส่งมาเอาคณังส่งมาให้กูคณังคณังมาแล้วเอาละครับเลียวเนอร์ครับล็อกหลบล็อกหลบนี่ครับ ยิงนี่ โอ้โหขวางทำไมวะไอเด็กเผือก นี่โอ้ย ฟาวอะ ว่าไงกรรมการกรรมการกรรมการไม่มี นะครับ ถ้าเป็นแบบพรีเมียร์ลีกนี่โดนใบแดงมาแล้วนะ โอ้ยิงไม่เข้าอีกแล้ว มานี่โอ้โหเงาะอือไอเผือกเลย โอ้โหเตะมวยอีกแล้วโก ขนังขนังขนัง นี่ครับโอ้โห ทำไมโกต้องเป็นผู้หญิงด้วยผมไม่เข้าใจ โกฝั่งเราเป็นผู้หญิงโกฝั่งมันก็เป็นผู้หญิง เอ้า มาเลยมาแล้วครับเด็กเผือกดู อ่ะได้อีกลูกหนึ่งละ ก็สกิปยังไงเนี่ยโอ้ สกัดมาสกัดมาเด็กเผือกเด็กเผือกส่งให้เราส่งส่งให้เราโอ้เราเราโดนแย่งไว้อะเด็กเผือกแย่งมาอ่ะเด็กเผือกส่งมา เด็กเผือกมาแล้วครับเด็กเผือกมาแล้ว เอาละล็อกหลบ นี่ครับยิงไซโป้งครับมึงขวางอีกแล้วขนัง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  ยิงว่าวครับเลียเนอร์ยิงว่าว นี่ครับโอ้โหอะไรของมึงเนี่ยเลียเนอร์ เอ้ยมาครับขนังมาขนังขนังส่งมาให้เลียเนอร์ครับเลียเนอร์ ยิงเข้าไหมนี่ครับพลังลูกเตะไฟ นะครับ นี่ครับ เหลือหรอที่จะไม่เข้านะครับ ผมได้อีกแล้ว ลูกออกแล้วมามามานี่มานี่ ส่งมาเด็กเออ อ่าตอนนี้ลีโอเนอร์เลี้ยงเดี่ยวครับเลี้ยงเดี่ยวฮะไม่ส่งให้ใครเลยครับเอาแล้วครับ ยิงเข้าไหมไม่เข้าครับ ในห้าสิบห้าสิบวินะครับ ตอนนี้ครับ เอาแล้ว เอาแล้วลีโอเนอร์อือลีโอเนอร์ทำอะไรของมึงเนี่ยลีโอเนอร์ เอาแล้วคนังตอนนี้ได้บอลมาแล้วครับคนังส่งให้ลีโอเนอร์สิครับอ้าวลีโอเนอร์ถูกแย่งไปอีกแล้วไม่มีทักษะในการเล่นบอลเลยเนอะ เด็กเพือกเด็ก มาดิเด็กเพือกเออนี่ครับ อืมคนังคนังอืมคนังอะไรของมึงเนี่ยคนัง ขนังขนังมาแล้วครับเอาละ อีกสิบวิเท่านั้นไม่ขอรอรอก่อน โอ้โห กูโดนละ เฮ้ยส่งมาเร็วส่งมาสิเร็วเร็ว เร็วอ้าวลูกใหญ่ขนังขนัง ขนังขนังยิง โอ้ย ลูกสุดท้ายไม่เข้า แต่ไงก็ชนะครับ อ่ะ ขอจบคลิป คลิป Football City Style แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย